นี่เลย ตัวนี้เลยนะครับผม laneige radian c cream นะครับผมตัวนี้เลย clinique moisture surge นะครับผม ตอนนี้ก็คือกลับมาหลงรัก moisture surge อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่พอลองใช้ดูดิวรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะทาง่าย Vaseline Healthy Bright Gluta Hya Serum นะครับผมสองตัวนี้ทำให้ผิวตัวดิวอะกลับมามีสีผิวสม่ำเสมอได้ สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วนะดิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง DewChatchai Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เทศกาลนางงามก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะดิวกับพี่อาร์ตี้ก็แยกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับคอนเทนต์ในช่องดิวก็จะเริ่มกลับมาเป็นคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์บ้าง beauty บ้าง พากินพาเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับผมตลอด หนึ่ง เดือนที่จะถึงนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเดือนตุลาคมนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมเพราะว่าดิวกับพี่อาร์ตี้จองตั๋วเครื่องบินไปอินโดนีเซียเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะไปดู Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ไปเชียร์น้องอิงฟ้าวราหากันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะกลับเข้าสู่โหมดปกติของช่องดิวก่อนนะครับผมในคลิปนี้ดิวก็จะมาพูดถึงเรื่อง current favorites นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ beauty นะที่ดิวชอบใช้ในช่วงนี้นะในช่วงนี้ของดิวคือประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมานี้นะครับอะไรที่ดิวใช้ประจำแล้วก็ซื้อมาเพิ่มตลอดตลอดนะครับดิวก็จะมาพูดในคลิปนี้เลยนะครับผมซึ่งดิวขอมี disclaimer ก่อนเล็กน้อยนะครับผมว่าของที่ดิวชอบใช้เนี่ยไม่ใช่ของราคาแพงนะส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์ beauty ที่ดิวใช้เนี่ยไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ counter brand นะครับผมเพราะว่าดิวไม่ค่อยเชื่อในพลังของเครื่องสำอาง cosmetic เท่าไหร่แต่ดิวเชื่อในพลังของแพทย์นะครับผมเวลามีปัญหาผิวหน้านะ
หน้าหย่อนคล้อย หน้าไม่เรียบ หน้าไม่ตึงอะไรอย่างเงี้ย
ดิวหาหมอนะครับผมยอมจ่ายเงินกับคุณหมอนะแต่ว่ากับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเนี่ยดิวจะไม่ค่อยลงทุนอะไรมากมายเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ drugstore อะไรพวกนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่าเราจริตตรงกันก็ดูคลิปนี้ต่อได้เลยนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ DewChatchai Channel ด้วยนะเอาแล้วนะครับผมเรามาพูดกันถึง current favorites นะครับผมในคลิปนี้กันเลยนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะอะไรดีเอ่ยนี่เลยตัวนี้เลยนะครับผม Eucerin Spotless Brightening นะครับผมตัวนี้ดิวชอบมากเลยมี เอส พี เอฟ สามสิบ ด้วย ตัวนี้นะครับก็คือเป็นครีมที่แบบว่าลดจุดด่างดำนั่นเองนะ แล้วก็มีสารกันแดดให้เราด้วยนะครับ เป็น เอส พี เอฟ สามสิบ นะครับ จริงๆดิวไม่ชอบตัว texture มันเลย ตัวเนื้อครีมมันก็จะออกเหลืองๆนะครับผมทาไปแล้วมันก็จะแปลกๆ กลิ่นก็ไม่ค่อยจะดี แต่สิ่งที่ชอบก็คือว่ามันมีสารไทอามิดอลอะไรสักอย่างหนึ่งของ Eucerin นะครับที่มันช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ และดิวใช้แล้วมันก็เห็นผลจริงๆนะ ก็เลยซื้อมาเรื่อยๆเลยนะครับผมแต่ชอบซื้อหลอดเล็กๆเพราะว่า มีความรู้สึกว่าแบบตอนแรกเราก็กลัวไม่รู้ว่าเราจะชอบหรือเปล่าไงเราก็เลยซื้อหลอดเล็กมาก่อนแต่ว่าใช้ไปใช้มาคือชอบมากเลยนะครับผมปลื้มมากเลยแล้วก็ราคาไม่แพงมากนะครับผมสามารถหาซื้อมาใช้ได้เลยนะตามร้านขายยาบูธวัตสันอะไรมีหมดเลยนะครับผมตัวต่อไปเลยอันนี้ได้มาฟรีนะครับผมแฟนให้มา Laneige นะครับผม Radiant C Cream ตัวนี้คุณแฟนให้มาคือนางใช้แล้วนางไม่ชอบ นางบอกว่านางไม่ชอบกลิ่นน้ำหอม กลิ่นอันนี้นะครับมันจะเป็นแบบส้มๆออกเป็น citrus citrus นะครับผมแล้วก็แบบดมแล้วมันก็ดูวิตามินซีวิตามินซีนะแล้วก็เวลาใช้แล้วเนี่ยดิวชอบตรงที่ว่ามันเกลี่ยง่ายนะครับผมเนื้อครีมเป็นครีมที่แบบเกลี่ยง่าย ไม่เยิ้มนะครับผมเหมาะกับใช้ตอนกลางคืนนะครับตัวนี้เสร็จแล้วสิ่งที่มันดีก็คือว่าพอเราทาเสร็จอะตื่นเช้ามานะผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นแบบรู้สึกได้เลยเลยรู้สึกว่าแบบเออดิวชอบตัวนี้หน้าดิวอาจจะเหมาะกับอะไรที่มันเป็นวิตามินซีนะครับผมทาแล้วมันกระจ่างใสมันดูเหมือนแบบผิวลูกคุณอะเธอมันดูมีความเป็นผิวลูกคุณดูเป็นลูกคุณหนูอะไรเงี้ยดูแบบเออไม่รู้ดีชอบแล้วแบบได้มาฟรีด้วยก็เลยยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมสำหรับราคาตัวนี้นะสามสิบกรัมนะครับผมก็ประมาณเกือบเกือบพันบาทนะเดี๋ยวดิวแปะราคาไว้ให้นะครับผมตัวนี้ของ Laneige นะ ตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นตัวที่ฟรีอีกแล้ว ตัวนี้เลยครับผม Clinique Moisture Surge นะครับผมตัวนี้ได้มาฟรีเพราะว่าต้องขอบคุณพี่ Apple นะครับพี่ Apple เนี่ยเป็นแฟนเพจ Pageant Insiders นะครับผมของพี่อาร์ตี้กับดิวนี่เองนะแล้วก็พี่ Apple เนี่ยเห็นว่าแบบเราไลฟ์กันสนุกมากเลยนะครับผมช่วงประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง นะพี่ Apple ก็เลยแบบว่าส่ง gift set ของ Clinique มานะครับสองชุดเลยให้พี่อาร์ตี้ชุดหนึ่งให้ดิวชุดหนึ่งนะ
ใน gift set ก็ประกอบไปด้วยแบบว่าเครื่องสำอางสกินแคร์นะแล้วก็ตัวอาบน้ำแล้วก็มีน้ำหอมหนึ่งอันนะครับผม
ก็คือ Moisture Surge เนี่ยเป็นอะไรที่ดิวเคยใช้มาก่อนอยู่แล้วนะ แล้วดิวก็เลิกใช้ไปหลายปีดีดักมากเลย แล้วพอเราได้ขนาดทดลองตัวนี้มาที่เป็น gift set ที่พี่ Apple เขาซื้อให้เนี่ย ตอนนี้ก็คือกลับมาหลงรัก Moisture Surge อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพราะว่ามันทาง่ายเกลี่ยง่าย แล้วก็มันนุ่มชุ่มชื้นมากๆ ตื่นเช้ามานะ คือแบบเรารู้สึกเหมือนผิวเราอวบอิ่มอิ่มน้ำอิ่มฟูอะเรารู้สึกว่ามันผิวสุขภาพดีนะครับผมดิวก็เลยชอบตัวนี้มากๆเลยนะ จากที่เราเคยลืมมันไปแล้วอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือกลับมาหลงรักมันอีกรอบหนึ่งเลยนะครับตัวต่อไปนะยังอยู่กับ Moisturizer นะครับ ตัวนี้แม่ซื้อให้ได้ฟรีอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็น ศิริราช Hospital Moisture Rich Cream เป็นครีมวิตามิน E ห้าเปอร์เซ็นต์ วิตามิน E เข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ไม่มีน้ำหอมนะ เป็นครีมบำรุงผิวนะครับผม ก็คือ น่าจะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้นะ อันนี้แม่ซื้อมาแล้วก็วางไว้ให้ ตอนแรกก็แบบ เอ๊ะ เห็น packaging แล้วแบบว่ามันจะดีหรออะไรเงี้ยนึกออกไหมแบบศิริราชด้วยไม่เคยใช้ไม่เคยเจออะไรเงี้ยวิตามิน E ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอลองใช้ดูดิวรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะทาง่ายดิวไม่ชอบครีมที่มันเหนียวเหนียวเนอะเนอะนึกออกไหมเอออันนี้มันทาง่ายแล้วก็นุ่มชุ่มชื้น และดิวว่าน่าน่าจะไม่แพงด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบว่าผลิตภัณฑ์ราคาประหยัดแล้วก็ใช้ดีอย่างเงี้ยดิวว่าอันนี้ก็น่าจะเหมาะกับทุกๆคนเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมมาพูดกันถึงเรื่อง body lotion บ้างดีกว่า ปกติเราเป็นคนไม่ทา body lotion นะเพราะเป็นคนที่แบบไม่ได้เจ้าสำอางขนาดนั้นนะครับผมทาหน้าอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็นอนเลย แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสองเนี่ยดิวไปเที่ยวเชียงใหม่กับพี่อาร์ตี้มาดิวไปถ้ำนาคาดิวไป อีสานไปเหนืออะไรเงี้ยแล้วดิวก็ชอบใส่เสื้อแขนกุดอะครับ
เสื้อกล้ามแขนกุดอย่างเงี้ยเวลาเราไปบุกป่าฝ่าดงอะไรเงี้ยเนาะ
มันเกิดอาการไหม้บริเวณนี้ครับจุดที่ไม่มีเสื้อผ้าปกคลุมอ่ะคือไหม้แดดแบบสุดๆไปเลยอะนะครับผมซึ่งมันเกิดขึ้นที่วัดเด่นสลีที่เชียงใหม่นะครับเพราะวัดเด่นสลีเป็นอะไรที่แบบร้อนมากใครจะไปไหว้พระที่วัดเด่นสลีนะดิวแนะนำให้พกร่มไปด้วยนะครับผมมันร้อนมากจนตรงนี้ดิวดำไปหมดเลยเดี๋ยวดิวแปะรูปให้ดูนะครับดิวก็เลยต้องมานั่งหาโลชั่นนะครับ whitening ที่จะทำยังไงให้ปรับสีผิวให้มันสม่ำเสมอเท่าๆกันโดยเร็วที่สุด ซึ่งดิวก็เดินไปวัตสันแล้วดิวก็เจอ สอง ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นของ Vaseline นะครับผม Vaseline Healthy Bright Gluta Hya Serum นะครับผมมันเป็น สอง ตัวนะ มันเป็น สอง สูตรนะครับ จริงๆ แล้วเนื้อเดียวกันแต่สองสูตรนะ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะจะเป็น Burst Lotion Dewy Radiant ส่วนตัวนี้สีน้ำเงินนะครับ จะเป็น Burst Lotion Overnight Radiance Repair ถามว่าต่างกันยังไง ดิวไม่รู้สึกว่ามันต่างกันยังไงนะ ก็ชอบทั้งสองอันเลยนะ กลิ่นโอเค ตัว texture โอเค ทาไปลงบนผิวแล้วมันก็ซึมเข้าผิวได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผม และที่สำคัญนะ มันช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นทีละเล็กทีละน้อยจริงๆ มันไม่ได้แบบว่าขาวใสข้ามคืนนะเธอ กว่าจะเริ่มเห็นผลเธอก็ต้องทาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เหมือนกัน ซึ่งดิวมีความรู้สึกว่า สอง ตัวนี้ทำให้ผิวตัวดิวอะกลับมามีสีผิวสม่ำเสมอได้จริงๆนะครับผมก็เลยยกเครดิตความดีความชอบให้กับน้อง vaseline สองตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากตำนะ แนะนำเลยราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะ แล้วที่บูธหรือวัตสันเนี่ยเขาก็ชอบมีโปรโมชั่นนะครับ อย่าลืมเช็คโปรโมชั่นกับทางร้านก่อนซื้อนะดิวว่า สอง ตัวนี้โอเคเลยดิวชอบมาก กลิ่นดี texture ดีทาแล้วซึมไม่เหนียวเหนอะหนะเออที่สำคัญนะมันไม่เหนียวเหนอะหนะเอาล่ะ ต่อไปตัวนี้จะไม่เข้าพวกหน่อยมันก็จะอยู่ใน gift set กับที่พี่ Apple เขาให้มานะครับผมนี่เลย Clinique Happy for Men นะครับผมตัวนี้จะบอกว่ากลิ่น Clinique Happy เนี่ยเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยเพราะว่าสมัยก่อนน่ะมันเปิดตัวมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะ Happy เนี่ยแล้วมันจะชอบแถมแบบ tester ในนิตยสารนะสมัยโบราณนะใครเกิดทันนะเด็กๆยุคนี้อาจจะเกิดไม่ทันนะครับผมเพราะว่านิตยสารเขาเลิกผลิตกันไปหลายเจ้าแล้วนะแต่ดิวเกิดทันนะก็คือในนิตยสารก็จะมีกระดาษมาให้เราดมนะเราก็จะรู้สึกว่าทำไมมันไม่เห็นค่อยหอมเลยวะแต่พอเราได้มาใช้ฟรีปุ๊บกลายเป็นเราชอบนึกออกปะสรุปคือที่เราไม่ชอบตอนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าแบบไม่ได้ของฟรีนะเข้าใจปะอันนี้พี่ Apple ซื้อให้นะครับชอบมากดิวก็แบบฉีดทุกเช้าเลยเพราะว่ากลิ่นมันจะออกแบบ citrus citrus อีกแล้ววิตามินซีวิตามินซีแล้วมีความแบบ masculine นิดๆนะครับผมแล้วก็สดชื่น กลิ่นเหมือนคนสะอาดอ่ะเออเวลาใครใช้ตรงเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกแบบกลิ่นมันจะให้ความรู้สึกแบบสะอาดสะอ้านนึกออกปะเป็นผู้ชายสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยครับดิวรู้สึกว่าเออมันดีมากเลยนะดิวชอบมาก Clinique Happy ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ดิวจะบอกว่าใน gift set ของอันเนี้ยมันมี product อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่สำหรับไว้ใช้ในห้องน้ำก็คือเป็นแชมพูก็ได้ฟอกสบู่ด้วยก็ได้นะครับผมมันเป็น bath gel นะ bath gel ตัวนี้สระผมได้ฟอกสบู่ได้ ซึ่งอ่ะดิวอ่ะลืมหยิบเอามานะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาด้วยนะแต่เดี๋ยวจะแปะรูปภาพตัว Product ให้ดูนะ ซึ่งมันมาใน gift set เดียวกันกับที่พี่ Apple เขาซื้อให้พี่อาร์ตี้กับดิวนะครับผมตัวนั้นดิวก็ชอบนะคือดิวไม่ได้ชอบในแง่ที่ว่า มันเป็นตัวสระผมหรือล้างล้างตัวได้ดีนะ จริงๆแล้วมันแอบไม่ค่อยดีด้วย คือถ้าเกิดว่าเอามาสระผมเนี่ยผมมันก็จะค่อนข้างแห้ง ถ้าเอามาฟอกสบู่ที่ตัวเนี่ยผิวก็จะค่อนข้างแห้ง แต่สิ่งที่ดิวชอบก็คือว่าน้ำหอมที่เขาใส่ลงไปในนั้นน่ะมันหอมถูกใจมาก กลิ่นมันคือกลิ่นเดียวกันกับตัวน้ำหอมแฮปปี้อันนี้เลยนะครับผมที่มันอยู่ในตัว bath gel อันนั้นน่ะดิวก็เลยชอบเพราะว่ามันให้ความรู้สึกสดชื่น ถ้าเกิดวันไหนเราไปทำงานมาเหนื่อยๆ
เราไปออกกำลังกายมานะครับผมเราไปตีแบดเราไปเล่นเทนนิสเราไปตีกอล์ฟเหงื่อท่วมตัวอะไรอย่างเงี้ย
เราเข้าห้องน้ำเราหยิบตัว bath gel ตัวนี้ออกมาใช้อะเราจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาณบัด now เลยนะบัดนั้นเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีเนาะแต่ในแง่ของการบำรุงผิวในแง่ของการบำรุงผมอะไรเงี้ยไม่ดีนะ ผมแห้ง แล้วก็ผิวแห้งแต่กลิ่นหอมแล้วมันทำให้เราแบบ refresh อะครับแล้วก็ไหนๆก็พูดถึงผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในห้องน้ำแล้วเนาะลืมหยิบมาอีกหนึ่งอันนะครับผมก็จะเป็นตระกูลเดียวกับศิริราชอันนี้เลยนะเป็นศิริราช Mild Shampoo นะครับเดี๋ยวดูแปะรูปเอาไว้ให้ศิริราช Mild Shampoo เป็นแชมพูสูตรอ่อนโยนนะครับผมไม่ใส่น้ำหอมไม่ใส่นู่นนี่นั่นอะไรเลยนะสำหรับคนที่มีปัญหาแบบว่าหนังศีรษะหรือมีปัญหาผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะหรือจะเอาไปสระผมเด็กก็น่าจะได้นะเพราะเป็น Mild Shampoo นะครับผมดิวชอบใช้ตัวนั้นมากเลยเพราะดิวรู้สึกว่ามันอ่อนโยนดีแล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะมันเป็นกลิ่นหอมแบบบอกไม่ถูกอะมันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมแล้วมันหอมอะเออแล้วก็ใช้แล้วก็คือรู้สึกว่าผมสะอาดแล้วก็ไม่ทำร้ายหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดิวชอบของศิริราชนะซึ่งแม่ซื้อให้อีกแล้วนะครับไม่ได้ซื้อเองเราไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับต่อไปจะเป็นหมวดล้างหน้าบ้างนะครับผมเอาละเริ่มจากตัวที่ทุกคนคุ้นเคยนะตัวนี้เลยตัวนี้เลยนะครับผม cerave Hydrating Cleanser นะตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมนะครับดิวพูดถึงบ่อยมากเลยหลายๆคลิปดิวใช้ประจำนะตัวนี้เหมาะกับคนผิวแห้งนะครับผมถ้าเกิดเวลาเราล้างแล้วมันจะไม่ดึงความชุ่มชื้นออกจากหนังหน้าเราเลยนะครับผมเรียบนุ่มลื่นใช้ดีมากไม่มีฟองนะตัวนี้นะแต่ข้อเสียของมันก็คือว่าถ้าใครเป็นคนแต่งหน้าอย่างเงี้ยตัวนี้อาจจะล้างออกไม่หมดนะก็ต้องใช้ cleanser อย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับต่อมาของ cerave เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น cerave Cream to Foam Cleanser นะครับผมตัวนี้เขาเคลมว่าสามารถล้างเครื่องสำอางอ่อนๆออกได้นะใครที่แต่งหน้าเบาๆอย่างเงี้ยสามารถใช้ตัวนี้ล้างได้เลยจบแต่ดิวจะบอกว่าดิวไม่ใช่คนแต่งหน้าดิวทากันแดดแล้วก็ทาแป้งฝุ่นแต่กันแดดดิวเป็นกันแดดกันน้ำตัวนี้ล้างไม่ออกนะครับผมต้องใช้ cleanser ที่เป็นพวก oil พวกอะไรอย่างเงี้ยล้างออกก่อนนะเพราะฉะนั้นน่ะใครจะพึ่งพาตัวนี้ตัวเดียวนะถ้าเป็นคนแต่งหน้าดิวก็ไม่แนะนำนะควรจะใช้พวกอย่างอื่นนะล้างออกก่อนแล้วค่อยล้างด้วยตัวนี้แต่ในแง่ของการทำความสะอาด cream to foam มันเลิศมากเลยนะทุกคนเหมาะกับคนที่แบบว่าผิวผสมถึงผิวมันนะครับเพราะว่าออกมาเนี่ยบีบออกมาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อครีมก่อนพอเราผสมน้ำมันจะกลายเป็นเนื้อโฟมแล้วมันก็ล้างค่อนข้างสะอาดกว่าตัวตัวนี้ สะอาดกว่าตัวนี้แต่ถ้าใครแต่งหน้าดิวก็ยังไม่แนะนำให้ใช้เพียวๆนะใช้ตัวล้างหน้าตัวอื่นก่อนดีกว่านะครับผมจะได้ไม่เป็นสิวนะครับแล้วก็ตัวนี้ดิวชอบมากเลยมันพกพาง่ายจริงๆมันมีไซส์ใหญ่ด้วยนะครับแต่ไซส์เล็กเนี่ยสามารถเอาแบบขึ้นเครื่องบินโหลดขึ้นเครื่องบินได้เลยอะไรเงี้ยดิวชอบนะครับผม ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น favorite อีกตัวหนึ่งนะครับ vichy นะครับผม Vichy Normaderm Anti Imperfection Deep Cleansing Foaming Cream นะครับ ชื่อยาวมากตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรมันมี บี เอช เอ ด้วยมี Salicylic Acid นะครับผมช่วยชะล้างสิ่งสกปรกในรูขุมขน น้ำมงน้ำมันอะไรต่างๆนะลดสิวได้ดีนะครับผมทำให้ผิวขาวกระจ่างใสสระแล้วเหมือนไม่ใช่สระดิล้างหน้าล้างแล้วเหมือนเป็นการแบบผลัดเซลล์ผิวออกไปนะครับผมตัวเนี้ยดีขนาดไหนรู้ป่ะดีขนาดที่ว่าพี่อาร์ตี้ตอนบินมาถึงเมืองไทยอะแล้วนางไม่มีโฟมล้างหน้านางมาขอยืมของดิวใช้ นางติดใจจนนางต้องไปซื้อของตัวเองหนึ่งหลอด แล้วนางก็ต้องซื้อ spare อีกหนึ่งหลอดเอากลับไปใช้ที่อเมริกา คิดดูดิอีพี่อาร์ตี้เนี่ยชอบขนาดนั้นเลยนะเออซื้อสองหลอดเลยอะนึกออกไหมครับแล้วราคาก็ไม่แพง สองถึงสามร้อย บาทนะแต่ตัวเนี้ยใช้แล้วดีจริงๆสำหรับคนผิวมันผิวผสมคนเป็นสิวนะครับผมใช้ดีมากแล้วดิวชอบอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยมันมีมันมี บี เอช เอ ใช่ปะแต่เวลาเราล้างเสร็จอะน่าจะไม่แห้งตึงเลยนะครับผมน่าจะเรียบนุ่มลื่นชอบมากกระจ่างใสสุดๆเลย ไปตัวล้างหน้าตัวต่อไปนะครับผมยังอยู่กับตระกูล บี เอช เอ นะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับผม Neutrogena Deep Clean Acne Foaming Cleanser อ่านชื่อช้าหน่อยนะครับ ชื่อยาว ตัวนี้ราคาถูกมากหาซื้อได้ตามบูธวัตสันอะไรทั่วไปเลยนะครับของ Neutrogena นะ แล้วก็สูตรนี้เขาดีนะ มี บี เอช เอ Salicylic Acid เหมือนกัน ชะล้างไขมันสิ่งสกปรกอุดตันในรูขุมขนนะครับ เหมาะกับผิวมันผิวผสมต่างๆนะ ผิวเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้ถูกกว่าเยอะเลยนะครับผมผลที่ได้ก็พอๆกับไอ้ตัวนี้
แต่สิ่งที่ตัวนี้มันด้อยกว่า vichy ก็คือว่าตัวนี้เวลาล้างเสร็จอ่ะมันจะไม่นุ่มชุ่มชื้นเท่ากับตัว vichy นะครับ มันจะแบบแห้งตึงเล็กน้อย ซึ่งดิวก็ไม่มายนะ เพราะราคามันถูกกันเยอะเลยนะครับผมก็เลยชอบที่จะซื้อหลาย ๆ ตัวแล้วก็เปลี่ยนไปตามวันอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีเวลาเราล้างหน้าเราก็เบื่อโฟมสูตรเดิม ๆ แล้วลองเปลี่ยนสูตรบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ ก็แบบแก้เซ็งได้อะไรได้ เราไปต่อตัวสุดท้ายกันเลยนะครับผมเป็นตัวล้างหน้าเหมือนกัน อันนี้เป็น cerave นะครับผม cerave เอส เอ Smoothing Cleanser นะครับผมตัว เอส เอ ก็ย่อมาจาก Salicylic Acid เนี่ยแหละ ตัวนี้ก็มีกรด บี เอช เอ เหมือนกันนะครับผมที่ช่วยชะล้างรูขุมขนนะน้ำมงน้ำมันต่างๆ ที่อุดตันสิ่งสกปรกต่างๆ ที่อุดตันอยู่ในรูขุมขนนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันมันจะเป็นเนื้อแบบเป็นเจลเจลนะเออบีบออกมามันจะเป็นเจลเจลพอผสมน้ำปุ๊บมันก็จะเป็นฟองฟอดฟอดฟองหนานุ่มเลยนะครับผมล้างแล้วรู้สึกว่าอ่อนโยนดีนะครับผมแล้วก็สะอาดดีก็คือชอบนะครับผมในตระกูล บี เอช เอ เนี่ยดิวจะมีเยอะมากเลยเพราะว่าดิวเป็นคนผิวมันผิวผสมนะครับผมก็คือชอบใช้อะไรที่มันมี บี เอช เอ เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าแบบผิวเรามันเสี่ยงต่อการเป็นสิวง่ายนะครับ ใช้พวกนี้ก็รู้สึกว่าสะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่กัดหนังหน้านะทำให้หนังหน้าเรียบนุ่มลื่นทุกตัวเลยที่ดิวว่ามานะครับ ไปซื้อตามไปตามตามกันได้เลยนะครับผม เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะสำหรับ current favorites นะครับผมผลิตภัณฑ์ beauty products นะที่ดิวใช้ช่วงนี้แล้วชอบมากๆ แล้วก็อยากจะมาบอกต่อทุกคนนะครับผม เอาละครับถ้าไงใครชอบคลิปนี้นะครับดิวฝากคอมเมนต์บอกให้หน่อยนะครับว่าใช้อะไรกันบ้างนะเผื่อดิวจะไปซื้อลองบ้าง หรือว่าใครเคยใช้ product ที่ดิวพูดถึงเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะว่าใช้แล้วเนี่ยแต่ละคนชอบหรือไม่ชอบยังไง เพราะว่าบางอย่างที่มันดีกับดิวก็อาจจะไม่ได้ดีกับทุกๆคนนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงดิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ DewChatchai Channel นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับผมดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะแล้วคอนเทนต์ของดิวเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับผมปกติแล้วคนจะเข้าใจว่าดิวทำแต่นางงามใช่ปะจริงดิวไม่ได้ทำนางงามอย่างเดียวนะ
ดิวทำ beauty ดิวทำ travel นะครับดิวทำแบบว่าคอนเทนต์กินก็มีคอนเทนต์รีวิวอะไรต่างๆก็มีนะครับผม
ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ดิวขอตัวไปก่อนแล้วนะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ